สวัสดีค่ะ นี้เป็นโคมไฟหน้าเดิมมุมเดิมนะคะ รถ Ae หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ หน้าหนูตูดเป็ดนะคะ ใครใช้รถรุ่นหน้าหนูอยู่ก็แนะนำเป็นชุดนี้นะคะ เป็นงานนำเข้าจากไต้หวันยี่ห้อ Depo ชุดละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีส่งเอกชนนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อ เฉพาะคู่หน้านะคะ ดวงเดียวอยู่ที่เท่าไหร่นะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ มุม ใครจะซื้อเฉพาะมุมก็คู่ละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าเกิดใครซื้อมุมดวงเดียวอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อไฟหน้าดวงเดียวก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีส่งเอกชน ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง ค่ะ